ตื่นตื่นตื่นได้แล้วครับสมาชิกทั้งหลายเพราะว่ายังตีโทรศัพท์ดังขึ้นครับนี่ครับย่าโทรหาตาเสาตาแซวหญิงเธอเบิ่งหน้าแม่ย่าฉันดีแฮงกรุณาอย่าโฟกัสที่ความขาวเพราะว่าแม่ย่าฉันตระกูลครอบครัวพวกฉันเป็นคนผิวดำผิวสองสีแต่ว่าหน้าแม่ย่าฉันใสแฮงค่ะบอกเลยว่าใส่ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอทแม่ย่าใส่มา2 ปีแล้วเด้ใส่พ่อๆกับฉันเลยแล้วเบิ่งหน้าแล้วดีหน้าแล้วพองแฮงน่ะบ่ต้องเบิ่งจากไผค่ะเบิ่งจากหน้าแม่ย่าฉันแล้วถึงแฮงแล้วใส่ทุกโตเลยเด้ใส่โสมแดงใส่น้ำตบใส่เซรั่มใส่ครีมใส่ฟุกอินแล้วก็ใส่กันแดดโทรมาหาหลานแล้วก็บอกว่าอีก2-3มื้อย่าสิลงเกี่ยวข้าวแล้วเด้อเกี่ยวข้าวเจ้าแล้วเบิ่งนี่ข้าวนะเริ่มเหลืองแล้วหญิงอากาศบ้านเฮาก็ลมหนาวค่ะแต่ว่าก็บ่อยากให้ลมแฮงเด้เพราะว่าหยังว่าติย่านเขามื้อนี้มันลมแม่สู <laughs> หลังจากนั้นตัวตุ่นหญิงเอ้ยว่าตะตื่นขึ้นอยากไปอยากออกอยากหาลอฟ้าวขึ้นไปอยู่เทิงรถแล้วก็กวาดสายตาคันเว้าได้ก็คือสิว่าเนาะขึ้นแม่ขึ้นรถถ้าแม่พากันถ่ายหยังอยู่คือสิว่าจังซี่แหละเนาะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาที่เดิมเหมือนเดิมเพราะว่าตื่นเช้ามา CEO จะโทรหาเราทุกวันไปไหนไปไหนมานี่มานี่จังซี่แหม่พอตามาฮอดแม่นบ่น้องสาวก็ฟ้าวออกจากเฮียนเลยค่ะเอาเอื่อยมาแล้วนี้ไปใส่บ่แม่นดอกค่ะไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาสู่หลานสาวกินอัดไปปั๊มน้ำมันแป๊บนึงนะพี่ดุดอาจจะไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาให้มิวมิวกินว่าซ่านว่าสั่นว่าก็พอดีแบบว่าพี่ลิ้นแต่ว่าตอนเที่ยงสิได้กินข้าวเที่ยงน่ะนะระหว่างเจ้าของเฮียนบ่อยู่ค่ะเฮาก็หาเลาะฮั้วเลาะสวนยางมาเล่นน้ำบักทองเสร็จแล้วแม่นบ่เฮาก็สิมาพ้อต้นบักขามอยู่หลังก็สิหลังกงมานี่ล่ะอยากสิบอกว่าป๊าดหญิงบักขามนะเป็นตาแซ่บบักคักค่ะฉันสิเอาไปตำค่ะฉันสิเอาไปตำน้ำลายแตกเอาแต่ว่าก็คือสิเฮ็ดบาป CEO แท้บัดนี้น้องสาวเพิ่งเฮ็ดดังมากค่ะกินปลาร้ายังบ่ทันได้ได้ <laughs> เพราะว่าหยังติระหว่างนั่งอยู่นั่นเนาะอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นเปิดไปพ้อ Facebook ค่ะไปเจอช่องช่องนึงเขาเจ้าเฮ็ดนั่นแหมเฮ็ดแบบว่าตำบักขามตำบักขามน้อยๆจังซี่นะฉันก็เลยสิมาจัดไปเลยค่ะตำบักขามแต่ก็สิแบ่งให้น้องสาวนำค่ะนั่นน่ะจานน้อยๆถ้วยน้อยๆนั่นน่ะอันนั้นก็ซื้อบ่ใส่ปลาร้าเด้บอกเลยว่าต้นบักขามต้นนี้หญิงเอ้ยส้มบักคักส้มจนว่าดินแดนกัดแล้วฟ้าวโยนถิ่มเข้าป่าน่ะมันส้มหลาย <laughs> แต่ว่าบอกเลยว่าตำบักขามมื้อนี้แซ่บบักคักค่ะบอกว่าตาตื่นเลยจากสิหลับบรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มได้หญิงบ่มีแดดเด้แล้วก็ลมแฮงพร้อมแล้วก็อากาศเย็นอากาศหนาวแต่ว่าช่วงสายๆช่วงบ่ายๆมาบัดนี้ฝนตกค่ะส่วนดินแดนแม่นบ่คันได้มาเล่นเฮียนอาร์ตบ้านอาร์ตแบบนี้อยู่ดีบ่คักหญิงเพราะว่าบ้านน้องอาร์ตมันกว้างมันกว้างมันมีเดินให้เล่นเนาะเด็กน้อยมาอยู่นำกันแบบนี้ก็บันเทิงบ่คักบัดนี้จะเป็นโอละเวงโอละหมานคักแน่อันน้อยๆนั่นน่ะก็เล่นนำเขาโซตายเด้นั่นน่ะอยู่บ้านCEO
นะ ค่ะ นะ
จะว่าเช้าๆค่ำพู้นล่ะจากนั้นเวลาประมาณ4โมงกว่าแม่นบ่ก็สิพากันมุ่งหน้าไปพัทยาคือเก่าค่ะเพราะว่าน้องสาวบอกว่าอาจจะพาไปกินอะไรอร่อยอร่อยอีกแล้วนี่ล่ะเพิ่นได้ไปร้านใดร้านใดมาก่อนเพิ่นสิส่งรูปมาให้ก่อนหน้านี้เด้ก็จังร้านที่พวกฉันสิไปนี่ก็คือกันนางก็ส่งมาให้แล้วนางก็ว่าเดี๋ยวจะพามากินจังซี่นะนางสิไปก่อนกับครอบครัวนางเสร็จแล้วนางก็สิส่งมาให้ฉันแล้วครั้งต่อไปก็สิคุ้มให้เฮาไปหาอยู่เฮียนแล้วก็สิพาเฮาไปนี่แหละสเต็ปของ CEO เฮาบัดนี้ลูกฉันบัดนี้หญิงเอ้ยระหว่างทางมันบ่เจ้าว่าเหลียวเห็นหยังเหลียวเห็นปลาโลมาเดี๋ยวเห็นรูปปั้นนั่นรูปปั้นนี่มันสิซี้มือฉันเบิ่งเด้แบบว่าจับมือแม่ซี้จังซี่นะให้แม่แบบว่าต้องซี้นั่นซี้นี่ให้เบิ่งจังซี่นะจะอยากหัวติอยากหัว <laughs> ลูกบ้านใดเป็นแน่บ่ว่าสิเห็นสัตว์ต่างๆอีหยังก็ตามนางสิจับมือฉันน่ะขึ้นไปซี้ให้แบบว่าให้เว้าแล้วก็ให้นางเบิ่งอันนี้ช้างอันนี้ม้าอันนี้ปลาแบบนี้แหมวันนี้เราก็จะมาร้านแถวๆพัทยากลางค่ะก็สิไปร้านอาหารเกาหลีแบบเกาหลีแท้ๆเลยเด้และนี่ลูกฉันมาพ้อน่ะแจ้แจ้แจ้ว่าซั่นสิมาแกงหยังล่ะกบ แต่วันนี้เราจะเลือกเอาเป็นห้องส่วนตัวเด้อ เพราะว่าหยังติ เฮามีเด็กน้อยเนาะสู แล้วคิดเบิ่งว่าเด็กน้อยคนสองคนก็บ่เท่าใดดอกค่ะ เด็กน้อยสี่คนว่าแม่นหมู่เก้าหมู่ 10 แตกกันอยู่แซวๆ อยู่ โอ้ย เทิงฮ้องเทิงกรี๊ด อาหารเกาหลีตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาก็กินครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่สองนั่นนะ ครั้งแรกก็คือน้องอาร์ตพาไปกินตอนไปกรุงเทพฯ นั่นล่ะ ที่พาไปหาพี่สาวนั่นนะ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองค่ะ แต่ว่าสไตล์คือกันเลยหญิงกับตอนที่ไปกินกรุงเทพฯ นะ เครื่องคงเครื่องเคียงอิหยังนั่นโน่นนี่คือกันเบิด แต่ว่าแต่กี้ตอนไปกินนั่นนะก็สินั่งย่างเนื้ออยู่โต๊ะแม่นบ่ แต่ว่าอันนี้น้องอาร์ตบอกว่าให้พนักงานย่างให้ข้างนอกเลยค่ะ แล้วค่อยเอามาเสิร์ฟน่ะนะ เพราะว่าเฮามีเด็กน้อย ฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็พากันเว้ากันเนาะ ถ้าเฮาอยู่ระยองจักเดือนสองเดือนนี่กลับไปบ้านนี่ปานโอ่งแท้ๆ ค่ะ กิ้งคักๆ แล้วเบิ่งน้องสาวเนี่ยมีแต่อยากพาไปกินนั่นกินนี่ แล้วยามพาไปกินนั่นเจ้าของบ่ค่อยกินอีหยังเด้น้องอัดนั่นน่ะ เล็มกินอันนั้นอันนี้หยิบจับทีละอันสองอัน บาดนี้ผู้กินแม่นไผ บาดนี้ฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำยัดเอายัดเอา <laughs> บอกเลยว่าอาหารมื้อนี้ก็ถืกปากบักคักค่ะ โดนๆ กินเทื่อจังซี่นะมันก็บ่ได้รสชาติแปลกใหม่ นี่ล่ะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณทุกคนรอบข้างเด้อค่ะ ที่แบบว่าเป็นกำลังใจที่ให้กำลังใจฉัน และก็ต้องขอบคุณโลกโซเชียลด้วย บอกเลยว่าซุมื้อนี้ฉันมีได้ก็ย้อนโลกโซเชียล มีได้ย้อนอินเทอร์เน็ต ย้อนเพจ ย้อนติ๊กต็อก ย้อนแพลตฟอร์มต่างๆ เฮ็ดให้ฉันมีตัวตน และให้ทุกคนมาหอมมาฮัก เฮ็ดให้แบบว่าทุกคนน่ะมามีอกมีใจในชีวิตฉัน บอกแล้วค่ะ โซเชียลถ้าใช้ให้มันมีประโยชน์ มันก็จะมีประโยชน์ แต่ถ้าใช้มันไม่เกิดประโยชน์ ใช้มันในทางที่ผิด โซเชียลมันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายคุณเอง ไม่มีใครทำร้ายคุณนอกจากตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างคือกัน บอกเลยว่ากินกับข้าวมื้อนี้ก็พากันอิ่มเนาะหญิง แล้วบัดนี้อาหารมันก็เหลือค่ะ ว้าย ดุจจ๋าพาแซบก็ห่อแหละค่ะ ห่อซุอย่างเลย <laughs> เอาแล้วมื้ออื่นเช้าบ่ได้ซื้อแนวกินอีกแล้วค่ะ หุงแต่ข้าวก็พอ แล้วเบิ่งเด็กน้อยบัดนี้จะอีหยังดอกสู วุ่นวายซ้ายซอง โอ้ยเนาะ <laughs>